อาหารแม่นปิ้งเขียด
ของเสีย
ตำแตงปิ้งกบ
ยังยังทำอะไรยังไงกิน
ปิ้งเขียดเพิ่นว่า
ทำแตงก็พี่เกียรติ
แม่น
ปิ้งเขียดบ่
แม่นปิ้งกบได้ตุคำไม่ปิ้งเขียดได้
ปิ้งเขียดบ่
โดยคันปิ้งกบกะสิอีกแบบ
อีกแบบหนึงเนาะ
ปิ้งกบกับตัวใหญ่
แม่น
กบ
คันปิ้งเขียดกับสิตัวน้อย
กบ ปิ้งกบกับที่คือแบบเดี๋ยวกับตู้ค้ำแหละท้องผมพุ่งแหละ
กบนะบ่
แม่น
ถ้าเขียดจะต้องแบบนี้บ่เขียด
หัวเปๆเขียดตรงไหนนี่จะจ่อยไงเขียดอะไร
อันนี้เลี้ยงค่ะ
ไปยังไง อึ้งบอก
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สู่คนเบิดสุหม่องสุบ่อน ว่าสิอยู่ประเทศลาวประเทศไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตูบี้ปันสุข อีกแล้วพี่น้อง โดยมาพบมาพ้อกับน้องตูบี้มื้อนี้ก็ได้เดินทางมากับ สามตู้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทีมงานปันสุขเฮาคือไอตุสะไอตุคำแล้วก็ไอตุซิด อ่าคือว่า หลังจากที่ว่ามื้อวานนี้เนาะน้องตูบี้บ่ได้มาเฮือนอ่าสาวบัว ก็คือว่าติดภารกิจพี่น้องเอ้ย คา เวียกทางพุ่นแหละ เวียกอ่า ตอนเช้าหาไปส่งไปส่งน้อง ไปพอดพรวันชาติพี่น้องเอ้ยพรอยู่ห้องการเมือง พอดีว่า พรแล้วก็เก้าโมงครึ่งสิบโมงนี่แหละแต่บัดนี้น้องตูบี้ก็เพื่อ อ่ากินข้าวกินน้ำอันนี้มาส่งน้อง ครับ พอดีสิบเอ็ดโมงพี่น้องบัดนี้พอดีแม่โทรมาว่า อ่า ลงปลาหน่อยเด้อแม่บอกพอดีน้องตูบี้ก็ อ่ะบ่ได้คือสิบ่ได้ไปแหละกันสาวบัวว่ะ เพราะว่ามันถือกลับมาวันเกิดน้องสาว น้องนิมมี่น้องสาวหล่าของ น้องตูบี้ครับพี่น้องเอ้ย น้องตูบี้ก็เลยอ่า ไปลงป่าแล้วก็เตรียมงานเนาะ จัดงานน้อยๆก็ครัวอยู่ ครัวเป็ดครัวอ่าหยังนั่นแหละครัวเป็ดครัวปลาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกิน เฮ็ดกินท่าแขกมา ก็คือน้องตูบี้ถ่ายคลิปไปหั้นแหละเนาะ อ่าก็คือมื้อนี้น้องตูบี้ก็ สิมา สิพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดต อัปเดตบ้านสาวบัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นฮอดไสแล้วเนาะ ไป เอาหลายพี่น้องเดี๋ยวน้องตูบี้ พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเรือนสาวบัวเพิ่นเลยก็ว่าอาตุชิตเพิ่นซื้ออ่า ซื้อของขอบเพิ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจักซื้อหยังซื้อตะนางบ่คือว่าหยังนี่แหละพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเดี๋ยว พู้นแหละทางอาตุชิตเพิ่นก็เข้าไปก่อนแล้วเนาะ น้องตูบี้ก็เข้าไปตำลังว่า ได้ก็ติดตามรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยไป ไปไปเนาะ ผูกผูก เขียนชื่อยังดีมาเนาะ อ๋อเนาะเอ้ยแล้วแล้วบัดนี้มาบัดนี้เงินสะบัวก่อแล้วเรียบร้อย อืมโธ่
ครับ
อื
ยังตู้
พัฒนาอยู่ว่าเป็นยังเลย
ม
ไม่เนาะไม่น้อยทั้งนึง เลย
เออบ่
อืมไผนี่
เติมหน่อยหนึงเนาะ
มีเสียงชัดเจียวแล้วบัดนี้เนาะ
เดี๋ยวได้ยินเสียงชัดเจน
จะพี่ไผ
อ่าให้น้องตัวบี้เป็นช่างมาให้เนาะ
ไอ้น้องตัวบี้
โอ้เอ้าสบายดีเด้
เอ้า สบายดีอยู่นี่บ่
อไอ้ตุซิดสบายดีไอ้ตุคำ
โดยสบายดี
เป็นได้งานวันเกิดเมื่อคืนนี่อยู่เด็กบ่
สบายดีเนาะ
กาเที่ยงคืน
แข่งคืน
โดย
เด็กนำแขกนำคนเพิ่นเนาะเพิ่นเมื่อ
ก็ แมนถาเมียนโต๊ะ
เมียนตังเก็บถ้วยเก็บ
เมียนโต๊ะเมียน
โอ้
บวงเนาะ
แมนโดย
เป็นคนทำความสะอาดบ่
<laughs>
แม่เฮากะอยู่ดึกบ่ได้มื้อคืนนี้เนาะ
ป้ามีแต่ผู้มีไม้อันนี้เนาะ
โดย อืมก็แบบ
อ่อนเด้พี่น้องเลย
เดี๋ยวโหดยังอยู่บ่
โลโล test test
เนาะ
ถ้ามาเป็นนั่นเป็นงานปันสุกนี่อยากพัฒนาเนาะนี่เนาะ
ต้องพัฒนาตู้
เอ
คนเรามันต้องมีการพัฒนาเนาะ
อ โอ
อืม
คันที่อยู่แต่จุดเก่ามันก็
้
เป็นไปได้
เอาสิลุ่งหรือสิล่วงเอาบัดนี้
<laughs>
เออไปทำเสียง เอฟ ซี พังคักนะบาทนี่เนาะ
ป้า
ชัดเจนเด้อบ่ตู้
ป้า
อืมแบบเดียวกันกับของเจ้า
บอป้า เอ้า
หยังบาทนี่ เออเนาะ
<laughs> อื ม
เบิ่งเดี๋ยวสิเข้าไปไปข้างในปะว่าเป็นเฮ็ดหยังกันเนาะ
เลยปะ
มันยังดินบล็อกกองบักใหญ่คือเดือนละเดียวบาทนี่
เอ้าเบิดแล้วบาดนี้
อ้าพี่น้องเลย เรียกกองน้อยเดียวนึงบาท
<laughs>
เดี๋ยวเพื่อนจะก่อนเลย
มามื้อนี้ดินบล็อกกระเบิดพี่น้องบาดนี้อ๋อบล็อกกระเบิด
ดินมีคน
ก่อกระแล้วเลยบาดนี้โอ้โธ
อ๋อ
กวาดมาแล้วก็
่
น้องของ
เทเทพื้น
เพิ่นสิเทพื้นแล้วบ่โอ้เพิ่นนั่น
แม่น
เคลียร์ทางในแล้ว
แม่นมันตัวบี้
ไปเทข้างในก่อนเนาะ
โอ
เททางในก่อน
้
เอาสบายดีเด้อน้องถ้วยทอง
โอ้ยสบายดี
สบายดีเด้อน้องช่วยพวกชาวบังเนาะ
<laughs> น้องช่วยเงิน
ไป
นะ
ทางในมึงดู
ไปอะนะเสื้อแดงๆนะคือหลังบ้าน
ไป ไปตู้โอ้อยู่ชานคุณบ่
อยู่ท่านพวก
บ่เห็นข้อยบ่เห็น
เห็นในครัวมาเลย
ทาบัวทาบัวพี่น้องเนาะ
คือโอ้หลักนี่อีกบ่เลย
อืม
โอ้เรามีดอยู่
เนี่ยสภาพเบิ่ง
แม่ทุกครั้งนะ
ป้ามาบัดนี้ แล้วเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยเว้ยแล้วเบิดทุกอย่างขอโทษขออภัยพี่น้อง ก็แล้วเบิดแหละข้างนอกพี่น้องเอ้ย ป้าไวเลย
ว้าวโชคให้บัวบ้านพักมา
อืม พี่น้อง
สบายดีแล้วทุกคนเด้อ
นี่ก็ทางหน้าก็เทพื้นเรียบร้อยมีแต่ถาแต่ดินเขามาถมพี่น้องเอ้ย อืม
โอ้ยมาคัดแต่ว่าฟังเพลงก่อน
อืมอืม
โอ้ยโอ้ยฟังเพลงกำลังม่วนว่ะ
สบายดีเด้อไอ้ สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน
โอ้
ป้
ย
งามเนาะ
าพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เป็นไดน้องตัวบี้
ข่อยบ่มาบ่เดียวหนึ่งคืน
มือเดียวหนึ่งเนาะ
แม่น
เปลี่ยนแปลงไปหลายได้นี่
แม่นเปลี่ยนแปลงบ่ได้หลายแหละ
เยอะเลย
เยอะเลย
เยอะกับหลายอันเดียวกัน
<laughs> ป้า
แต่มันคนละคำทับกันเนาะ
โดยก็คือภาษาไทยเพิ่นก็ว่าเยอะภาษาลาวก็หลายเนาะ
เยอะ หลาย
โอ ก่อห้องเรียบร้อยบ่มามือเดียว แล้วบ่จักเพิ่นก่อมื้อนี้กะ
แล้วแล้วน้องตัวบี้แล้วแน่นอนเนาะ
โอ้ ไวอีหลี
เทคานเรียบร้อยเลย
เทพื้นติ
เออเทพื้นเนาะ
<laughs> เทคานซะอีกบัดนี้เกือบเพิ่นเทแล้วบ่แหละ
เทพื้นเนาะ
อ่าเห็นตัวเห็นตัวห้อง
โดย
บ้านพักบ้านยังวะนี่เนาะ
โอ้ เรียนกันเลยเนาะโอ้คืออะไร
ห้องโตกันยาวต้องบาทนี่เนาะ
เอ
งามเลย
น้อยๆนี่เนาะ
อ
ไว้โต๊ะไว้ตั้งกัน โซนทางนอกนี่เนาะ คัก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 เนาะ
ของสบัวได้นี่ของสบัวได้นี่
โอ้ของซาบัวบ่ตัวนี้
โอ้ยเพิ่นจองแล้วเนาะ
ห้องกลางและห้องข่อย
สมมติว่า
กลางบ่
สมมติว่าติดโต๊ะตั้งอยู่นี่เนาะโต๊ะ
เลย
โดย
ตั้งอนาคตกับบัวมีกัน โทรทัศน์จะประมาณมุมนี้นี่อยู่นี่เนาะนี่เรื่องอยู่มุมนี้
อืม
อันนี้นั่งกินข้าวบ่
ทีวีนะบ่โต
แม่นโทรทัศน์ทีวี
โต๊ะนั่งกินข้าว
นี่ก็โต๊ะตั้งนั่งเบิ่ง คือว่า อ่าห้องมันน้อยเขาอยากเอา ตู้เครื่องไว้อยู่นี่ก็ได้กันเนี่ยเดี๋ยว
ถ้าเพชรขนาดนี้บ่โต
แม่นตู้เครื่องขึ้นมาเอ๊ะของบอลไว้ กว้างกว้างเงินจะบัวกว้าง
อืม
หรือว่าเขาฉีกเอาไว้ทางนี้ก็ได้โทรทัศน์นะตัวทีวีเขาก็เอาโซฟา
ได้ได้ โอ้ แม่นแม่นทีวีตั้งนี่ก็ได้เนาะซื้อตัวนี้ก็ได้
อ่า แม่น เป็นโต๊ะอยู่เป็นตู้มาตั้งอยู่ แต่ผู้มักนะ
อืม
ทางนี้ก็โซฟานั่งเนาะ
โดย
โอ้ฉันแก้วเพิ่นบ่อยู่เนาะ แต่ที่ได้ถามเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นสิต้องการเนี่ยเพิ่นบ่นะ อืม
อ่าเบิ่งมาติดตามกันนะพี่น้องเอ้ย อืม สบายดีเด้อไอ้ใหญ่อ้าวบ่ได้เห็นกันมื้อหนึ่งพุ่นเนาะ ไว้อีหลีเจ้านี่โอ้ กินข้าวแล้วบ่อ้าย
กินน่ะ
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ตำบักแตงปิ้งเขียด
โอ้
ของแซ่บนะฮะ
อาหาร แม่นปิ้งเขียด
ของเสีย ตำแตงปิ้งกบ
ยังยังทำบัวได้ยังไงกิน
ปิ้งเขียดเพิ่นว่า
ตำแตงก็พี่เกียด
แม่น
ปิ้งเขียดบ่
ว่าปิ้งกบได้ตุคำไม่ปิ้งเขียดได้โดยคันปิ้งกบกะสิอีกแบบ
ปิ้งเขียดบ่ อีกแบบหนึ่งเนาะ
ปิ้งกบก็ตัวใหญ่
แม่นเดี๋ยว
กบ
คันปิ้งเขียดก็สิตัวน้อย
กบ ปิ้งกบกับสิคือแบบเดี๋ยวกับตู้ค้ำแหละอ้าวพุ่งแห่ไปแล้ว
กบนะบ่
แม่น
ถ้าเขียดจะต้องแบบนี้บ่เขียด
หัวเปๆเขียดตรงไหนนี่จะจ่อยไงเขียดอะไร
อันนี้เลี้ยงกัน
ไม่ยังอันนี้ อึ้งบ่
อ๋อเราเพิ่นเนาะ
เอาอีกแล้วพี่น้องเนาะ แล้ว โอ้น้องแหล่เด็กเสิร์ฟมาเนี่ยเนาะ
อืม
เจอไง มันคือใส่แท็กซี่แท้นี่
<laughs>
เอาไปให้พ่อเด้อ
ส่ง ส่งเด็กคนนี้บ่
ส่งเด็บเลย
ส่งกระถางเด็กก็มีเนาะ เมื่อคืนนี้บ่ได้ไปเล่นบุญบ่น้องแหล่
บ่ได้ไป
บุญมาท่านได้
มื้อนี้เด้สิไปบ่มื้อนี้
มือนี้เด้มือมือสุดท้ายได้มือนี้
อาจจะไปแล้ว ไม่ไปแล้ว
อืม
มีเงิน มีเงิน
อ๋อบ่ได้เบิกบ่ท่าน อ๋อเก็บไว้ดีบ่เนาะ
เก็บไว้เปย์ผู้สาวบ่
ลิ้นลิ้นลายจ้ะเบิ่งเงิน
แม่
แม่ว่ะ
ว่าคือมื้อนี้จะซื้อหยังมาให้ตุชิดคือว่าเขาเห็นในรถเจ้า
ตรวจจ้า
จะซื้อหยังมานะ
ชื่อตะนาง
ตะนางหาสะบัวนี่บ่
ตะนางเล็ก ตะนางนี่นี่เท
เทเทเทพื้น
อ๋อ
เทพื้น ตะนางเทพื้นเป็นสิเทพื้นมัน
อ๋อ งาม
อืม
เทพื้นเนี่ยเพิ่นสิฉาบได้บัดนี้เพิ่นสิกวาดออกถ้าเวลาฉาบได้
หลังนี้ สมควรกับเนาะ
ปูนมันตกมันยังเพิ่นก็กวาดเอาได้เด้
แม่น
โอ้โดย
กวาดใส่ได้
เอาขึ้นสาดต่อ
ฉาบต่อแต่ว่าตอนเพิ่นนี้นั่นเพิ่นต้องเทพื้นนี่
ให้ข้างล่างสะอาด
เพราะว่าคันพื้นนี่เป็นแบบนี้นี่คือ ฉาบยากเพราะว่า
มันตกลงมาแล้วเก็บคืนบ่ได้
แม่นก็คืออะไรกะมันเปื้อนนี่มันมันเป็นขี้ดินอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวไปตามขั้นตอน
แม่นแม่น
โดย
แต่เขาก็ศึกษาไปน้ำเรื่องที่
เฮ็ด
โดย
สร้างเรือนเด้
แม่น
ถูกต้องเลย
เพราะว่าพอมันนี่สมมติว่าเขาอนาคตนี่เขาจ้างสร้างจ้างอย่างเฮ็ดเรือนการเนี่ย
ได้ได้ ฟังได้
คือเขากับตัวเขาบ่ได้
กรณีทำ
แม่นเพราะว่าเรามีความรู้อยู่
โดย
เขาก็บ่สิกล้าตัวเขาโอ้
แม่น
อาจจะว่าโอ้
พูดได้นี่
ตัวนี้เล่นอะไรอ่ะอ่า
อ่า
แม่น
แต่มันก็มีส่วนน้อยเนาะ
แม่
คนสิคิดแบบนั้นพี่น้องเอ้ย
สุกมันยังลายตัวอยู่แก่ยัง
ใช้น่ะใช้
ทักแล้ว
อ๋อลุยๆอยู่เนาะ
อ๋อ
ดูด้วยอยู่นะ ตักเริ่มแรกนะเนาะ
โอ้
สบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดีสักกึม
ลายตัวอยู่เนาะ
เนาะเจ้ายืนเฮ็ดคือเมื่อยแท้เอ้ยเกิม
เออเจ้า
เจ้าไปเฮ็ด
เมื่อยได้สู้กัน
เมื่อยบ่
อืม
อืมเพิ่นยืนอิงผาอยู่กิน
อืมเมื่อยเมื่อยน้ำเบี้ย เมื่อยน้ำเบี้ยทำงานนี่เนาะ
แม่น เมื่อยทำงานแม่
สุดเจ้านี่ไล่ครับอันนี้สุดเจ้าเนาะ
โดยอ่ะ
โอ้ข่อยยี่ห้อไอ้ข่อย
อื
งามไหม
ม
สบายสบายกดไปแล้วไปลูก
สุดสุดสุด เนาะ
เห็นว่าจะเห็นบ่เฮือนสบัวนี่
เห็นเห็นงามหลังใหญ่เนาะตู้ซิด
ห้องงามท่ำนะ แมน
มาตก
ไอ้ที่ก็ห้องแถวข่อยว่าเบิ่งนี่
ข่อย ข่อยกำลังบอกอยู่ว่า
ว่า
พระบัวเนี่ยเป็นผู้ที่โชคดีที่สุด
อื
คือแบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเขามาซอยแบบมูลค่านี่ก็บ่แม่นน้อยเนาะ
ม โดย
โดย
เพราะว่ายังแต่ละมองแต่ละนี่คือการสร้างเรือนนี่มันระดับปีเนาะจังแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้คืออันนี้คือแป๊บเดียวคือแบบว่าแล้วไว
ผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้หยุดเนาะเพิ่นให้เฮ็ดต่อเนื่องต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่อง
อีกอย่างสร้างเพิ่นก็จังอ่าแบบว่าบ่ว่างนะ
แม่น
เฮ็ดแล้วแล้วก็แล้ว
โดย
ความคิดของผู้ใหญ่ผู้นี้เพิ่นแม่นว่าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเกี่ยวแล้วไปช่วยคนอื่นต่อ
อืม
ความคิดคนแบบว่าบ่ยืดบ่ยืดเยื้อยาวนาน
บ่
แม่น
คนเป็นคนแบบว่าเฮ็ดเกี่ยวแล้ว
โดย
เจ้าเฮ็ดเกี่ยวแล้วแล้วก็เพราะว่าคนที่รอความช่วยเหลือจากเฮาก็ยังมีหลายอยู่
เป็นคน แบบคนบ่ให้แบบว่ายืดเยื้อยาวนาน
แม่น
บ่
บ่ได้ว่าอาศัยว่าเออเจ้าตัวยอดวิวตัวตอนนี้อยู่นี่จริงๆนั่นบอก
บ่
แม่น
ทุกที
บ่
บ่แม่นเนาะ
อันนี้เอาความจริงมาเด้อทุกคำ
โดยเข้าใจเนาะ
โดย
คอยบ่ได้ว่าให้ใครเพราะคนตรงๆอ่ะนะ
แม่นแม่น
คอยเจ๊แจ้งบ่เป็น
โดยโดย
เอาง่ายแต่คนตรงคือเฮานี่จริงใจเนาะ
แม่น
บ่คือประวัติคนเปรี้ยวแล้วมันบอก
<laughs>
น่า
โดย
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสุทิศพี่พาพี่พาน้อง อ่า
อัปเดตเบิ่งบ่
ไปข้างหลังก้อนป่านนี้
จิ้ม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 บอกครับเดี๋ยวแม่
อืมอ่ะผมบีไปข้างล่างคนนี้โอ้ย
เกิดค่ะ
อ๋อ
ได้เดี๋ยวเราจะไป
ขันสาบนี่ยังสิงามพี่น้องเอ้ยขนาดกอแล้วสิก็ มักงามๆ อืมข้างล่างนี่ก็แล้วเนาะ คือว่า ไวอยู่พี่น้องเอ้ย อ๋อ
ไปได้เลย
ถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ น้องตูบี้คิดว่าเพิ่นน่าจะ ก่อแล้วเนาะพี่น้อง ก่อขึ้น ก่อห้องนี่นะก่อห้องนี่น่าจะแล้ว คันบ่แล้วมา อย่างน้อยหนึ่งนี่แหละแต่น้องตูบี้คิดว่าอาจจะแล้วเพราะว่าทางนั้นเพิ่นก็เท ทางในห้องเพิ่นก็เทคานแล้วแล้วพี่น้องมีแต่ ตอนแรกนี่น้องตูบี้คิดว่าเพิ่นอาจจะก่อขึ้นเลย แต่ก็ บล็อกเออบล็อกพี่น้องเอ้ย ดินบล็อกเบิดพี่น้องคือว่าไอ้ตัวซิดเพิ่นสั่งมาแล้วบ่เนาะแต่ว่าสงสัยเพิ่นยังบ่มาส่งบ่จัก อืมให้เบิ่งทางด้านหน้าพี่น้องงามจังได๋เอ้าสบายดีเด
เอ้าสบาย้ดีน้องคูบี้
อสาวลาย สว่างโดยอืม
มาแต่เช้าแต่เช้าแท้
หากะมาฮอดวังหนึ่งนี่แหละข้อยกะ
โอ้ยข้อยก็คิดว่าเจ้านอนอยู่นี่เลย
โอ้ยบ่ได้นอนดอกบ่มีวันนอน
คือว่า คือว่ามาปุ๊บก็เห็นรถมาสว่างเนาะ
<laughs>
มาเช้าขนาดเลยน้องตูบี้ใส่ใจขนาดเนาะ
หากะออกมาชุจะมาแต่โดนแล้วบ่ซะ
บ่ข้อยหากะมาฮอด
อืมมากับสาวกึ่มบ่
แม่น
โอ
ป้าเฮือนสาบัวไวขนาดเลยเนาะ
้ เป็นอะไรงามบ่
โอ้ยงามสุดแต่งามน้องตูบี้
อ๋อชุจะเขาไปเบิ่งแล้วบ่ทางในฮะ
ยังหากะมาฮอด
อืมไปเข้าไปเบิ่งทางในบ่เห็นงามทางในฮะ
อ๋อทางในให้งามเนาะ
โดย
ทางนอกงามขนาดนี้ทางในให้งาม
แม่น <laughs> ลองเข้าไปเบิ่งลองพา เอฟ ซี เป็นเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวข่อยเข้าไปเบิ่งทางหน้ากันเด้อโดย
มันจะสิไปใช้บัดนี้
ไปเบิ่งทางหน้าก่อนคือ <laughs> แม่น แม่น
เอาสบายดีเนาะ
อืม
ชาวบาง
พี่น้องเอ้ย อ๋อ ถือว่าถ้าแต่ดินเขามาถมทางนอก แล้วก็เทคานทางนอกทางในแล้วเอ้ยเทเทพื้นพี่น้องขอโทษขออภัยเทพื้นทางในแล้วแล้วก็ ก็น่าจะมาเทพื้นทางนอกเนาะถาดินเขาแล้ว อ่าดินบล็อกกระเบิดแบบนี้ อ๋อ สบายดีเด้ออ้าย
โดยสบายดี
อ๋อดินบล็อกคือเบิดแล้วนี่เพิ่นสั่งมาแล้วบ่
ยังบ่ฮู้นี่ก็ได้
อ๋อบ่ฮู้
แม่น
อ่าอันนี้กำลังผสมปูนอีกบ่นี่ อืม นี่พี่น้องเด็กเอาตัวซิกซื้อมา
นี่กำลังเป็นปี
อืม
มื้อนี้คือคนน้อยมื้อนี้ แต่ลงไปบ้าน
เด็กอ่าเทพื้นเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อมาน้องดาวบ่
สองข้อ
อ๋อน้องนุ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้ คือว่า
อืม พี่น้องนี่ ทางในเพิ่นจะเจาะพาเจาะเทงูเทคานบ่เพื่อเนาะ ทางในใหญ่เพิ่น อ๋อห้องไผห้องมันเลย โอ้พี่น้องห้องว่า เนี่ยถ้าให้เพิ่นก่อแล้วแล้วน้องจะบีพาเขาไปเบิ่ง ข้างในห้องเนาะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้เพิ่นก่อเพิ่นก่อน พี่น้องห้องนี้ห้องนี้เป็นห้องซาบัวเพิ่นว่าห้องซาบัวเพิ่นเอาแจสุดเลย อืม เทคานเรียบร้อยพี่น้องคานบนนี้ที่น้องตุบีเว้า เป็นเทก็น่าจะก่อขึ้นเลยตอนแรกนี่ขนาดดินบล็อกพอ ขนาดดินบล็อกเพิ่นมาส่งนี่เพิ่นก็น่าจะก่อขึ้นเลยเนาะก่อขึ้นแล้วเลยก็ น่าจะแล้วก่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็มีแต่ทาเทพื้น เทพื้นแล้วก็สาบคือไอ้ตัวซิดเพิ่นว่าหั่นแหละเนาะ สาบแล้วแล้วก็ตามขั้นตอนนั่นแหละพี่น้องสาบแล้วก็ทาสี มีบานประตูเนาะ อืมไปเดี๋ยวน้องบีพาไปหา
โอนค่ะ
สาวบัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่เทิงหูจัก
อ่าทางที่ภายนอก
อื ม นี่ก็เป็น
บัว
ไม้เซลล่าคือเรือลายแท้นะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งว่าเพิ่นมาอยู่เด้เนาะ
อืม อ่ะพี่น้องบัดนี้พา น้องไปหาสาวบัวเพิ่นเนาะ
คนลูกค้าเพิ่นมาบ่ะ
ลูกค้าก็บ่นี่
อื
โอ้สบายดีเด้อ
ม เจ้าอย่าทดได้ตุคำ
ยังตู้
เจ้าอย่าทดได้
สบายดีเด้อเมียเด้อ
อืมเอ้าลูกค้าเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
ขายมัน
อืม
สบายดี ขายมันต้นบ่
ขายมันแก้วเอา
โอ้
โอ้เพิ่น
น้อยนั่งตรงเดียว
เพิ่นมาขายมันแก้ว
แก้วได้ไหม
อืม
เนาะ
สบายดีเด้อแม่ตู้ว้า
นี่คือ
ห้องครัว
ห้องครัวที่มหัศจรรย์ที่สุดในโลกพี่น้องเนาะ
แบบได้ตู้มหัศจรรย์เลย
น่าจะระวังได้จะยางก้มด้วยนะ
นี่บ่ตู้
ลองบอกก้มดูยางมาเลยดูฮะ
กะ
เนี่ย
หน่อยหนึ่งเนาะ
โอ้ยางขี่ไว้แน่เลย
โอ้ย
โอ้ไว้ขอยกระโปะแล้วเนาะ
เจ้าน่ะโปะต้องตัวบี้ปัวเราได้ล่ะคนสูงนึงเนาะ
พวกนั้นเนาะ มันสูงกว่าเนาะ
ปัวเราได้เนาะ
อ่านี่เลยครับก้มมายังนี่เดียวเลย
จำเบิดอันนี้คือขี้กับพี่น้องเนาะ
แม่น
เพิ่นใส่งานหลาย
ควันควันไฟเล่นอูดขึ้นเนาะ
แม่น
ผ่านการใส่งานหลายบ่เนาะ
ควันควัน
โอ้
อันนี้นะห้อย ต้มเยี่ยมต้มเยี่ยมเนี่ยบ่ได้แม่นอย่างเดียวพี่น้องเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์เพิ่นอ่าเพิ่นโชว์เพิ่นเป็น
โซ่ป่ะ อื ม
อ่า character สไตล์ของเรือนครัวเพิ่น
แม่น อันนี้เขาเอิ้นหยัง
โอ้
อันนี้เป็นอ่ากระด้ง
กระด้ง กระด้งเนาะ
กระด้งที่กระหังเน็บสปีกอันนี้เนาะพี่น้อง้เนาะ
โอ ของกระหังบ่นี่
แม่นแม่นอันนี้กระด้งอันนี้เนาะ
อ๋อ อันนี้เด้สาธุ
อ่าอันนี้กระบุงกระตาอันนี้เนาะ
เฮ้ยอันนี้ของ
อันนี้ของเนาะอ่า
อืม อันนี้เด้
อันนี้อ่าเล็กปิ้งที่ว่าไว้โชว์คือกันผู้
โอ
ไวโซ
ยายมุม้เต็มพี่น้อง
อันนี้หนังอะไรได้นี่
ใช่
หนังไดโนเสาร์
ดังเนื้อเช้าอันนี้ไง
โอ้หนังไดโนเสาร์
แต่ว่าคำว่าเขายืนอยู่นี่โดนนี่อาจจะ
แม่น
มันสิ
อาจจะรู้นี่เนาะไปก่อนไป
รู้ เพราะว่ามันกระตีงโยบๆอยู่เนาะนี่
เนาะไปก่อน
อ่อนนุ่มอ่อนนุ่มอยู่นี่ อ๋อทางนี้ก็โปะโปะอยู่พี่น้องเลย
อ๋อ
เสียงยังเด้เนาะ โอ้
เออ
สบายดีเด้อสาวบัว แดงอองต่องมื้อนี้อ้าใส่คู่กับข่อยเลยเด้อนี่
สีแดงเลย
เอ อ
มันยังจะท่วงยังเราหน้ายังบอก อ๋อคือหน้าบูดแท้หมดเลย
ดูเช้า
เมื่อเราเมื่อเราเมื่อยนี่บ่เมื่อยครัวปลา
เมื่อยบ่ป่าบ่
ปลาเอามาใช้ที่สะบัวไปทึกเอาบ่
แม่เจ้าโอเค แล้วซื้อมาเมื่อวาน
<laughs> แม่เจ้าเอ้ยอะไร ก็ชื่อให้นะบ่ อ่า
คือมาเมื่อวานนี้เนาะสะบัวเนาะ
เอาคือว่าสองโต
เห็ดกินเมื่อคืนตัวหนึ่ง
อืม ยังอีกตัวหนึ่งเนาะไว้กินรอบเช้ารอบเที่ยงนี่
ที่อย่าง
รอบเที่ยงพี่น้องเลย อืมเนาะ
เอาเจ้าคือว่าเจ้ามีไม้ไหมบ่
มีใหม่ๆอยู่ด้วย
ให้ให้สะบัวเน็ตแม่สะบัวอาจับเอาไม้นี่จับเอาเลย
<laughs> นิดบ่
เอาเอาให้เราแม่ให้สะบัวจับเอาเองได้
อืม
เออเป็นเนี้ยเป็นมือสะบัวแล้วตื้อ
อืม
ป่ามันข้าวในตัวเฮ้ย
แม่ดูดูลองดูดูลองเนาะ
คันกินนี่
โอ้โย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 
โอ้โหโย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 
โอ้โห
คือจับผ้านั่น
โย
โอ้
เอาสบายดีน้องกุ้ง
โดย
เลยยังเจ้าเห็นยังอุ้มแมว อืม
ลูกเพิ่นบ่นะเป็นลูกน้องกุ้งบ่
ลูกแมว
อ๋อเหงือดผ้าสิกันออกเด้อว่ะ
เออนี่แม่ <laughs> ได้บ่
ที่กูฝากบ่
ยังอีกยังอีกยังบ่ออกอีก
โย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 โปะ โปะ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 ใส่นี่ให้ลองเลยเนาะ
อืม
อ่าได้ได้ได้เนาะโอ้แม่นยำเนาะสะบวน
อืม
บางเนี่ยตัวเดียวได้นี่ตัว
เกือบ
เต็มกระซ้ำ
เกือบเต็มกระชาม
เกือบเต็มกระซ้ำวะ
ว่าคือสิโตใหญ่แฮงเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เพื่อใส่พักใส่อย่างอีกเต็ม
เต็ม
เน้นพักอะไร
เน้นพักแมน
ใช้ดักใช้หมอก
ฮะ จะมาโอ้
<laughs> ตู้ชิด ตู้ชิดเกือบไงาย
พันเจ้าผมมีผ้าในมือเจ้านี่
คอยเอาเจ้าไงายแท้ได้เอาเด้อขบวนกำลังเด้อคอยมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
แมน
หลังสิ
โดย
กำลังเลย
จะมายังช้านะ
แม่หน้าและหลัง
โดยโดย เอาให้เบิ่งกันใกล้ๆจะๆเลยเนาะ
ยังอีกยังบ่ออกอีก
อ่า มาบอกนี่จะยิ้มมาเชื่อนี่เนาะพระจิจัก
อุ้ย
เจ้ากระจับนำตัว
เออ บ่ได้
คอยเฮ็ดบ่
ยันผ้าถึงมือเนาะ
ท่านี่คือโอเคเนาะ อ่าได้แล้ว
หมุนแล้ว
ตู้คำสสมัยเราเราคั่วป่าเราไม่ได้เอาผ้าไปที่ไหน
เราเอายังไง
เอา
เอาแขวครบเอา
โอ้
เหตุเอา
ตู้คำไหนตู้
ฮะ
ตู้คำไหน
ตู้คำอยู่แล้วนั่งอยู่เลยนะ
คือมาเห็นโหดเนาะตู้คำ
เมื่อก่อนแล้วอันบ่าวคำได้บ่าวคำใส่บัวทอง
อืม
ได้เช้าก็สมมติกินข้าวเช้าแล้วมัน กินได้บ่ข้าวเช้า
ยัง
ยังทันกิน
เฮ็ดเฮ็ดยังให้สร้างกินเท่านี้สะบัว
มีเขียดตำแก่
อีเขีย โอ้
อืม
มันยังอัน เอาเงินไปซื้อยังสองแสนวานนี่
คืออันคือเล็ก
ซื้อเล็ก
ชื่อเล็ก
อืมช่างแก้วเอาเอาเงินซื้อเล็กอีกพี่น้อยเนาะ ว่าชีได้มาใช้สะบัว
โดยโดย
ว่าเพิ่นมีก่อนเพิ่นก็ออกให้ก่อนแต่ว่าเราต้องใช้เพิ่นเนาะ
โดย
แต่เหงือดผ้าใช่อยู่
ระวังเด้อระวัง
เพราะว่าสะบัวให้ซื้อหน่อไม้มาได้ทุกคำมือแต่ว่ามัน เอาอ่า คือว่าแบบว่าบริเวณตลาดนะเพราะว่าช่างแก้วโทรโทรอ่าเร่งเนี่ยว่าอยากได้เล็กเพิ่นอยากให้อันลูกน้องมาเทพื้นไว้ๆตอนเช้านี่นะ
มาที โดย นี่
อ่ามันมันจังคำมันอาจจะแห้งไว้ด้วยจังใดหรือว่าเพิ่นอยากเทให้แล้วมื้อนี้นะพื้นทางในเนี่ยเพิ่นอาจจะโบก
บุก
โบก
ข้างในเลย
สาบเลยมื้ออื่นน่ะนะความหมายนะแม่นแม่นแม่น
สามเลยเนาะตู้ มาไม่แต่ก็เขามีคนมาขายนะ เนาะ
แม่น
ก็ต้องสร้างเอา
โอ้ต้องทางบ่ เก่าโอ้ยเนาะมือลือเปลือกทำสามสี่เจ้าพี่น้อง
แม่นตัวสามที่เจ้ามาเลาะบัวมาบ่ได้บัว
แม่ บัว
ซื้อเธอแน่ซื้อเธอแน่
บัวไหน
งัว
งัวงัว
งัวซื้อบ่ซื้องัวเด้อบัวเด้อที่จริงเนี่ยซื้อบ่ซื้องัว
โอ้
คืองัว แม่นบ่สาบัว คือสมัยน้อยๆเนาะ
บ่แม่นบัวบัวง่วงง่วงบัวบัวออกทีเลยนะพี่น้อง
เรา มันมันมันจะสำเนียงคล้ายๆกันเลยมาตู้
แม่นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นบัว
บัว
ทีแรกก็
งัวงัว
ง่วงง่วงง่วงบัวบัวนี่นะ
บัว โดย
แต่ว่าเขามักเอิ้นถ้าบัวบ่ละผ่านเนาะ
บัวเออ เนาะ
จักน้ำนะล่ะ
ไปมามาละ ละ
เนาะ
อ่ะเดี๋ยวขอตักให้
เอาตักนะ
อ่าเซียวให้
อยู่ในโฮสต์แห้งนะ
อืม
นั่งฉันเลยเนาะมือจ้ะ
แม่น
จังนัว
<laughs> ถึงทำจะกระชากช่วงได้ลากฉันเลยเนาะ
บอกเพิ่นจังซี่ถอกออก
เรายังถอกออกอยู่ตัว
โดยเนาะกระหยอกเล่านี่แหละ
ตักมาลูกตัก
เพิ่นล้างปลาหาแหละ
แต่เขาบอกว่าเจ้าไม่ได้หัวนะเมื่อกี้
เนาะ
เขาว่าไม่ได้หัวเนาะพี่น้องเนาะ
ตักมา
หมดตบหัวหมดชาหัวกับโบเปียก
อ่านแล้วมีคำคมอีกเลย
อ่ะเสียบจุบมา
อื
ไม่รู้แหละ เอามาโลดเอามาโลด
มื้อนี้วันเสาร์เนาะมื้อนี้โอ้มื้อ
บ่ได้มีที่ใส่หม้อแกงนี่ก็ล้างมือจะนำเลย
ไม่ใช่มื้อกลัวอยู่
ว่าจากมือมือมือหนึ่งกับนัวมือหนึ่งกับเค็ม
นี่เอามาพี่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 
หาเจ้าไปช่วงเห็นบอก
บ่ล่างให้เลย
ล้างแผล
เอาสไลด์ได้ไหมแม่ มาสร้างสไลด์
มื้อนี้ก็วันเสาร์เบิดมื้อ
มืดๆเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
มันกุ้งมาได้ของเฮียนบ่มื้อนี้
เอา เอาสไลด์มาก่อน
คิดกันเลยเนาะสองแม่ลูก หักอยู่น้ำกันพี่น้องเลย แล้วสไลด์บาทพี่น้อง
พี่ผู้ไปเอาตอนนั้นมานะมันเบิด
พอบ่อยู่ก็สิฮอดแล้วบัด อยู่เนาะลูกแล้วบัด โอ้หายไว้
ยังคือถอกคืนน่ะนะ
ร้อยสิล้าน
โอ้ล้างขวดบ่
อืม
โอ้คือล้าง เอาให้ บ่ให้เรือ
เอ้า
ไป
สบายดีเด้อสว่าง
เจ้าจะยกขึ้นแห้งได้บ่
อืม
น้ำที่ดีลำบากเจ้า
<laughs>
สไลด์จะถึงหน้าเจ้า
เลยเนาะ
โอ้เป็นครัวปลาเนาะ
เดี๋ยว
สบายดีนางคนคนนางดีเจพูด
ไปนี้
อืม สบายดีเบิดมื้อมื้อนี้
มานั่งมานั่งน้องกุ้งก็
<laughs>
นะมาให้เบิ่งมุมนี้เลย
อืมแต่นี่ไปถูกมุมเนาะ
เลย
เดี๋ยวจะกูไปมุมนั้น
ต้องไปให้ ให้พี่น้องเบิ่งทุกมุมทุกแจพี่น้องเอ้ยเนาะ
แมว
เจ้าใหญ่ตู้คำไปอยู่มุมได้น่ะ
ขึ้น
โอ้มุม
ขึ้นไปนั่นแหละ
อ๋อ
ขึ้นไปนั่งอยู่
พ่อมันจึงจะให้คอยมามุมนี้ตู้ นี่
อ่อนเลือก
มันเนื้อ
แมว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 
โอ้ยเนาะ
เลย
ทะลุลงมาเลยว่า
โอ้
เอิ้นแมวไปดูละ
สะอาดเนาะสบัวเราเฮ็ดแล้วเราก็บ่ได้ปะไว้ให้เปื้อน
แม่ละเอียดนะ
แล้วก็ล้างขัดออก
ถ้าเขาป้าไว้นี่มันฉีมันฉียาก
จริงก็มีแมวอยู่เนาะ
ฮะ
ถ้าเขาป้าไว้มันฉียากเนาะจะบัวเนาะ มันฉีแห้งเนาะ แล้วมันฉีล้างยาก
โอ
บ่ยากดอก
้
บ่ยากบ่
แต่ว่าข้อยเหม็นคาว
แม่นแล้วเขาปะไว้มันก็เหม็นคาวเนาะ
อืม
ต้องแช่
สงสัยตู้ครับนี่ถูกเมียใส่ตลอดเลยพูด
<laughs>
อืออือ
เป็นบ่ตู้ครับ
ตู้คำเห็ดเบิดเนาะ
ละมาล้างเด้อ
อืมเพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ผู้เดียว
เพิ่นอยู่คนเดียวเพิ่นก็ต้องเฮ็ดเบิดเด้อเนาะ
แม่น
เห็ดเบิดทุกอย่างพี่น้องเลย
กันเวทมันก็เน่าอยู่แล้วเนาะ
โอ้โอ้ยโอ้ย
ตัวเดียวเนาะ อิหยังน่ะ
อ่ะตุบี้ขอ ลงไปข้างลุ่มก่อนบาดนี้สบายดีเด้
แล้วแล้วบ่บัดนี้สะบัว
แล้วล่ะบ่
อสะบัว
แล้วแล้ว
อ่ามีแต่ท่าแกงแกง
อื ม
ดู
ใส่หยังบัดนี้
ใส่หม้อพุ่นนะ
ใส่หม้อเออเอา ก็ได้ว่าสิตอบบ่ได้เนาะ
แกงใส่หม้อ
ว่าสิเอาคืนก็บ่ได้เอาคืนจัก
เด้อตู้ตัวบี้เด้อผ้าอีโต้ใหญ่เลยนะ
เพิ่นมาพูดเลยดิ พูดเพิ่นแหละเนาะ
เนาะว่าสิเอาคืนก็บ่ได้เอาคืนครับ
เพิ่นทันเลยเนาะ
ไปค่อยกอดลงได้บาดนี่มัน
อืม
ไปลงทางนั้นเลยก็ได้ตู้โดดลง
โดยเขา
อ๋อ ว่ามันหลายคนเลยยันบึ้มลงอีกนะตู้
เนาะ
อืมโดยโดย
ไปเดี๋ยวเฮาสิไปบอกให้ช่างเพิ่นเอา
เด็กลงบ่
เอาเล็กลง
เอาเหล็กลงก่อนเนาะ
โดยปะเนาะ
ไป
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แก มาเบิ่งเนาะ อืม เนาะโอเคพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้น้องตูบี้ก็สิได้ ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ พบพ้อกันใหม่ อี พี หน้าว่าน้องตูบี้จะ ไปไส ก็ติดตามรับ ชมไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง จังไรก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องตูบี้เนี่ยเด้อเพื่อสิได้ มีกำลังใจและบ่พลาดคลิปใหม่ๆพี่น้องเอ้ย อ่ะถ้าน้องตูบี้ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อน้อง ก็คือน้องตูบี้ก็ ยังจะได้ไปเฮือนน้องนุ่นต่ออีกอยู่เนาะ อ่ามื้อนี้เราก็ คือสิได้ไปหลายทางอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็ติดตามรับชมไปนำกันว่าน้องตูบี้จะไปทางใดแน่ สุดท้ายนี้น้องตูบี้ขออวยพรชัยให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืน ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานว่าสิเฮ็ดหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาสิ สุดท้ายนี้น้องตูบี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดี